ป้าคุณมีคนบุกเพื่อนน้องเชอแล้วใช่ละบิวเอ้ย
พูนอยู่ไหนพูน
ใช่ ป้าบ่เคยอันบ่ได้มาเฮือนเชอแต่ดนๆเด้ เฮ้ย สวัสดีปะลูกนี่ดอก โดมาแต่งานแต่งกำลังสิพากันเมื่อแล้วเนาะบิววี่แวะมาหาน้องเชอ เฮ้ย จ้าเอ๊ะเฮ้ยสบายดีเด้อโหน้องเชอ โดย <laughs> แลนบุกเลยนี่ ฮะ ไปนั่งนั่นแหละไปดินน้องกูเด้อนะแม่นะไม่ถ่า มาถ่าพอเตียงอยู่ ไป นี่น้องเชอจะคือจะดื้อแล้วเด้อ จะดื้อล่ะ ห่อนเนาะไป เล่นน่ะเมื่อเปลี่ยนเพิ่นห่อนห่อนอยู่นี่ก็ได้
ฮ้อนเพิ่นน่ะมารายการนี่ฮ้อนเด้แก้
ยากกันนะลูก ไอเตอร์ไอตาเมื่อก่อนบ่น่ะ
มาแล้ว มาพอแล้ว
ไปเชอ ไปช่วยถามพ่อยีรถเพิ่นนี่ ไม่ได้เจอกันแต่ลนแน่เนาะ เอาอยู่
ลงมาได้ไหมลูกลงมาดิเมื่อไหร่ดิ
มาพี่เดี๋ยว เล่นนะพอบิวมาเลยน่ะมาไป ไปเด้อไปเด้อ
ว่าไง
ก็บ่เมื่อไปค่ะ
อยู่นี่ว่า
บ่เมื่อกะย่าเอ้าบัดนี้เชื่อกับเชื่อกับบ่มีข้าวให้กินแล้วเนาะเชื่อเนาะสองสามคนพุ่นห่าน แต่บ่เมื่อบ่เห็น ไปดินเนาะไปดินเนาะไปในแม่ห้องเด้อเด้อ บ่แน่เด้อบุกเพื่อนเจ้าเด้อเด้อทางนี้เด้อ เอาเบิ่งดูแมงเชื่อหาได้ไหมเนี่ย เห็นไหม เออ เอาพี่ลูกใช้เกือบใช้เกือบ ใช้พอเตียงเลยค่ะคนเอาพอเตียง อ่อนเอาเลย โอ้ยสบายดีเลย แลนเข้ามาเลยกินนี่นั่น นี่
ใช้น้องเลยค่ะ
สบายดีกันลูก
โดนมาบุกเพื่อนน้องว่ามานี่ได้พอแล้วพวกนะว่าลูก
เมื่อป้าพอเตียงมาเลยป้า
ยังไม่ได้พอนอยู่ฉันได้แต่พอเตียงเนี่ย
บ่ได้อันพ่อนแต่พอเจ้าก็พอเสื้อละ
แมนไล่แล้วสองหอบ
พอจองหอบบ่
สองหอบเพลงอะไรเฮลังแมวเพิ่นเด้
ใส่อันบัดบัดแล้วเหรอ
เรียเสือเจ้ามันยังติดนะลูกสีขาวใช่
คนใหญ่คนเสื้อกับฮ้อนให้มาก่อนเพิ่นอยากมาก่อน
ฮ้อนอยู่กับเพิ่นฮ้อนมัดเสือเพิ่นอยู่นี่น่ะ
เสื้ออัพเปลี่ยนเสื้อแล้วว่าลูกนะ สบายดีนะ พุ่นคนละจะแม่ สบายดีนะ สบายดี
ไปบิวกินบ่จับน้องโพกินได้กระปุ่นเปล่าเพิ่น
จับมือมาดินี่
<laughs> รักกันเด้อค่ะรักกันเด้อค่ะ
จับมือหน่อยรักนะแพงกันนะ
รักกันเด้อ
แพงแน่ให้เอ้ยแพงแน่ บ่ลึงบ่
ไปเลย
เจ้าหนีมาป้าแม่บ่
หมดครบแล้วมันมีหมดจ้ะลูกใส่เกิบไปใส่เกิบไปบิวบิวพี่ ห่านไปสำรวจได้ดีได้เฮือนเพิ่นนี่เนาะ
ตำรวจเบิ่งว่ามีแต่เสื้อผ้าน้องหอยก็รู้เรื่องอยู่นะ
เฮ้ย เอาใส่เกิบใส่ลูกใส่เกิบก่อน จะบ่เมื่อไปค่ะ
ไปเมื่อแล้วไป
เชยรับเลี้ยงกันได้เชยนะเหยียบขี้ไก่เอะเลยนะเงินเหยียบได้จักนะ
เฮ้ย
เหยียบขี้เอะเลยนะเห็นบ่สองกอง
เพื่อนซ่านะ
มามามา
เบิ่งเดียว
มาล่างมาล่างจะเอายังล่างนะ
เอายังล่างนี่แต่น้ำแข็งได้หนังเนี่ยน้ำแข็งได้ล่างกินกูหน่อยอยู่เว้ย
<laughs> มาแม่เอ้ยนิว มาละมาละ เลย
เลยเด้อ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 ขอโทษเด้อ
เลยเลยเลย
อ่ะ กัน
จัดให้เรียบร้อยน้ำแข็งมาฮับล่างเรียบร้อย
น้ำแข็งมาละ อันนี้กันอันนี้ก็ไม่กันได้สิล่างก็ล่างรถล่างพร้อมกัน
อ๋อ ไม่ว่านี่กะห่านมาเชย
ไม่
นั่งวะ
มาพร้อมกันแล้วนะ
ล่างล่างล่างเด้อเด้อเด้อ
เลยเลย
เออ
มา
โอ้ยนู่นู่เจ้าไข่อยู่ลูกว้าว
ไข่บ่นะนาง
ไข่เป็นอันนั้นเป็นยัง ล่างวันนี้เด้อขอจะกินยาเอาเด้อบิวเอ้ย
มาเชย ไข่บ่นาง
บ่ ไข่เสียงแหบยังบ่ได้
ใช่เจ็บคอ
เอ้ยบิวยังบ่เห็นในชื่อได้ฮะ
เนาะปากเขาบอกเลย ปาก
มาเชย เขาจะเอาลูกน้อยนั่น
ไม่ตุ้ย
โอ้บ่หายแล้วเนาะ
ปากไม่ตุ้ยไว้ก่อน
<laughs> สบายดีนี่
เลย
มาเชยก็เอาน้องน้อยมาดิน้ำแน่
เอ้ยได้ใส่
น้องอยู่นะแต่บอกแม่
เอ้ยได้ใส่กระเป๋าเมื่อเอ้ยเนี่ย
เป็นยันคนเอาได้เราวินเนาะเราลินเนาะ
บ่ได้เข้ามานี่แต่ลนเลย เอามารอดเป็นยังกะมา ทำสิล่างก็ล่างได้ล่าง
มาสามสิล่างก็ล่างเลย
เอามา
อย่านะ
เอาน้ำผลไม้บ่
เอานี่มานะข่อยบ่ได้มาหาลูกข่อยแท้ๆมื้อนี้น่ะ
อันนี้ของแม่ปุ้ยล่างได้อยู่อันนี้แม่ปุ้ยยังล่างบ่ได้
ปล่อย ปล่อยเลยเจ้านั้นลูกเจ้านั้นบ่ต้องไปซอก
เนาะคันเอานี่มานี่ข่อยบ่ได้มาหาลูกหรอก
เห็นว่าเอาชื่อได้ดิแม่แม่นอยากให้เอามาแต่เฮิงเนี่ย
เที่ยวไปเที่ยวหลังบ่แล้ว
มาเลยลูกมาเลย
จังหน่อยกินไปกินมานี่จังหน่อยบ่ถึงเมื่อแล้วไปเลยแม่เลยนะ
เบียร์ก็ได้กินจอกนึงแล้ว
จะว่าไปพูดมาแจ็คดิ
แม่ไปพูดนะ
นี่เสียงตู้เพิ่นแล้ว
มาแล้วว่าจะกินว่า
นี่เสียงตู้อยู่พุ่น
เอาก็ยา
อ่ะบอกกันย่ายินเด้อยินเด้อ
ยินแท้แม่ดิ
มาทำแม่
บ่เอาก็ยา
ช่างนะ
จ้าติเปล่า
ยินได้ไหม แต่เงินได้มือเด้อ
เอาเป็กนี่ยังนี่เชอ
เนาะอ่ะพูดแป๊กพูดแป๊กดิ
จะเฟกดูสิ
เอาเงินมากินน้ำซุปเอากินอันนี้เจ้า โอ้ยกินเบิดก่อนนะ
กินนี้เบิดก่อน เขายังไม่ได้กินในนี้บ่อยู่ดีเด็ด
แต่ก็บ่กิน เมื่อใดเจ้าของงานเพิ่นมาอยู่ก็กินแล้ว
โอ้ยอย่าบอกอะไรเขาอย่าหัวชิชอนพี่หรอกมื้อนั้นไปกินหมูกระทะไปกินหมูกระทะกับเออดี้กับประตูไปแหละสองคนเป็นเล่นย่างเข้าไปในตู้พอเลยตู้อันหันหมูกระทะเจนางหัน
เพิ่นอยู่ก็บ่นี่เนาะ อ่า
ไปแล้วบ่ได้ไปยังหรอกไปเอาเบียร์ให้ได้เก้นพอมากินรอนเห็นหน้าแห้วหน้าตึงเขาแล้วบัดนี้
เป็นยังไง
หน้าจะ
มันบ่แซ่บบ่
โอ้ยจะเมียนเบิ่ง
กินจอบนี่ก็ว่าเจ้า
ให้นักเกียน
อ้าย
จางเนาะ
ให้นักเกียนสูบเบียร์เราก็ได้
เจ้า บ่
จะกี่แดมก็จะจางจริงแบบ
มันอ่อน
มาพี่เด้อ
คิดว่าเพิ่นสิไปแบบว่า
พี่เด้อพี่เด้อ
กินเบิดหลายหั้นนะ ม่อนได้ลูกแม่นชื่อหายเด้อ
พี่เด้อแม่ปุ้ง น้ำแดงน้ำแดงเจิม
โอเคน้ำแดง
มาเลยมาเลยมาทางพี่เด้อ
บำรุงบำรุงแม่ปุ้งเอ้ย
ป้าคุณน่ะ สบายดีเด้
อุ้ยมังนั่งเลยบาดเอิ้นมาอุ้ยมังนั่งบาด
อ
คุณแหละนั่งแถวนี้แหละทิ้งกันแหละมีแต่คนน้อยๆอยู่ดิ
โอ้
เด้นั่งข้างนี้ก็ได้นี่
มา มีแต่คนน้อยๆยังที่ทิ้งกันน้อย นั่งนั่งนั่งนี่มานั่งนี่ก็ได้
ว่าเสียสละให้แล้วพี่น้องแม่
เสียชนะบ่
นี่สามคนก็ได้
มาเสียชนะแม่ปุ้งเนาะ
เออเอาอีกละ
เลย
เออ
ป้ายังมาแตกอยู่เพิ่นกันเนาะ
ยัง
เดือนได้แตก
เดือนไหน
เดือนห้า
หมูบอกจะย่านแตก
ใกล้เด้เนาะ
เอาเลยจ้ะ
ชิบะเบิดอย่างเงี้ย
ไป
น้องสาวน้องชายนี่นะ
บอกพวงว่าอย่างใครจะ
ยังบ่ฮู้ใช่หรอก
ขัวเองกระเต็ก
มันยิงบ่ทราย
ขัวเองนะ เนาะ
โอ
พ่อแตก้ว้าวอยู่ในครัวนี่
นี่ได้ครัวบ่ครัวมันจะยากนิดหน่อย
มียังครัวไหนบ้างคะ
นี่นี่นะ ครัวแบบว่าหาครัวไข่มดแดงยังสินะ
ครัวใครมาเลย
กลัวว่ามันแตกน้อย
จะกินน้อย
มันจับนี่ลูก มันนี่น้องน้อยนะน้องน้อยนะ
ระเบิดเราไปใกล้
คือกันบ่
น้องน้อยผู้หญิง
น้อง
จับดูจับดูผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย ผู้หญิงมา
ฮะ
ได้จังหวะเหมือนนะบอก
อ่า
ค่อย
หมอลุงหมอลุง
หมออ้ายว่าผู้ชายเออว่าผู้ชาย
ได้ออกมาก่อนได้ออกมาก่อนเดี๋ยวจะไปเบิ่ง ใครก็ว่าผู้ชายไปกวดใส่กับผู้ชายแต่กระถาเบิ่งมันออกมาพูดแหละ
เอ้า
อ๋อแต่เอ้าแต่ว่าไปกวดว่าผู้ชาย
เอ้า ยังมันบ่แน่ใจเลย
ไปกวดใส่ก็ผู้ชาย
เออ
เออ
กวดใจก็ว่า กวดใจว่าผู้หญิง
เริ่มพุ่งเริ่มเอาไปกวดใส่ก็ผู้ชายแล้วก็จะได้กูบอกผู้หญิงก่อน
ไปรอดไป เชิญนี่
เออ
ที่ได้ผู้ชายก่อนติ
เห็นบ่ลองเชิญนั่น
จะได้ผู้ชายก่อนบ่
เล่นนี่นะเชิญดอนี่
ในใจเราอยากได้ผู้ชายก่อน
อย่าดอกผู้หญิงผู้ชายก็เอาเก่าแล้ว
แต่ว่าแบบว่าคันว่าเฮานั่นเฮาก็อยากได้ผู้ชายก่อนสิเนาะ แต่ว่าผู้ใดก็ได้สินะ
สับกันเนาะ ว่าผู้ชาย
เดินได้ค่ะเจ้า
ยังบ่ฮู้หรอกพุ่นแหละยามทำไห้ยามหน้าพุ่นแหละ <laughs> ยามฝนตกพุ่น
แบบ
เจ้าผู้หญิงผู้ชาย
เอาโอกาสแบบนั้นพักผ่อน
แม่นพักผ่อนเลย
บ่ได้
เนาะ
เจ้าผู้หญิงผู้ชาย
อ๋อ กระเทยใช่เหรอ
กระเทยนะกระเทย
กระเทยกระเทย
นอนนั่ง
นั่งอะไร
คนมีแต่
เจ้าน่ะมีแต่เห็นเจ้านี่อยู่หน้าคุณเนาะ
นั่งได้ปะ
บ่เจ้าน่ะยับมาอีกให้เรานั่งพูดเจ้านั่นเจ้านั่งนี่
ฮะ
เจ้าน่ะเราสิได้ตูดตูดไป
โอ้ยเห็นว่ากับ บกคนมือกันแน่นอนเนาะ
แปลกแน่
สบายแตกกันดิ
เจ้านายแตกกันนี่นะพี่กันดิ
อ๋อแต่ฉลองคักเด้อได้บัดนี้
เพิ่นนะง่ายง่ายบ่ง่ายก็โจมขึ้นรถออกแล้ว
ก็เรื่องไงแทงไงว่าอยากได้นั่นเด้วะ
ยังมียังติดหัวนะ
ฮะ
ยังติดหัว
จังบ่ยังนะเขาเอายังกู้จะหัวข่อยบุญ
เป
สเปรย์บ่ส
เป นั่นนั่นให้หอยหอย
มันเป็น
สเปซี่
แบบว่าโอ้ถ้าว่า
ให้ไผเฮ็ดให้
ฮะ บ่จักชื่อเขา
อยู่เฮ็ดอยู่นี่บ่
บ่แม่นนี่อันพูนทางไปพูนมันบ่ว่างได้อยู่นี่เขาเจ้าว่าบ่ทันแล้วก็เลยแล่นไปห้านบ่เคยเฮ็ดแน่
อ๋อ
ไปเฮ็ดมาแล้วก็ หน้าก็ไผก็ว่าคือนกเข้า
อะไร
แล้วบัดนี้มาแล้วก็บ่สบายใจแล้วก็เอาออกเบิดยังเหลือแต่ตาบัดนี้น่ะ
โอ้ยเนาะอย่ามาเสียเพิ่น บ่
อันที่ว่าเขาแต่งให้นะ
ไผก็ว่านกเข้าไผก็ว่านกเข้าแท้เนาะ
ขอบตาดำโพด
เสียใจทั้งคนนั้นแต่งให้เฮาพร้อมได้แต่ว่าแต่งมาให้มันเป็นนกเข้าอะนะ
แม่ ว่า สิแต่งให้งามแต่ว่าหมู่ว่าเราว่าขี้ได้เนาะ
เนาะโอ้ย
แล้วเราเอาออกเบิดเลยอันตัวอันเพิ่นแต่งนะออกเบิด
คือว่าไปให้อันเอื้อยแป้งเพิ่นเฮ็ดให้
แป้งนั้นช่วงสิบ่ว่างได้
เอ้ยแป้ง แล้วก็นั่นบ่
บ่ว่างบ่
อ๋อ
ลงไปเมื่อเช้านี่ลงไปวันเช้านี่เสียแซ่อยู่
คิวละลายซะเนาะ
บ่มื้อนี้ก็เป็นวันงานแน่เนาะ
โดย
งานแน่
งานมีงานเดียวนี่บ่งานแต่ง
บ้านเฮานี่งานเดียวเนาะ
งานเดียว
งานเดียว งานเดียวงานใหญ่
งานเดียวงานใหญ่ไผก็มาฮอดพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่
มันเสียอย่างเดียวฮ้อนเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เป็นอันเริ่มแต่6 โมงแรงไปนี่คือสิอากาศ
แม่น
คักเนาะ
ดีอยู่เออคักอยู่นะ
ขนาดบ่ได้เลดปานใดได้เนาะ
อันนี้มัน
4
บ่แดดอยู่พวกเฮามาตอน
ฮ้อนมกขี้เถ้า
4 โมงไปจนนั่นสิเนาะ
แรกๆแดด
ยาวเนาะ 3-4 ทุ่มกันไปพุ่นเนาะ
4 โมงยาวเลยสินะโดยก็โอเคแน่นะ
แต่ว่ายันเจ้าสาวง่วงนอนที่ไปจักได้เพิ่นก็เลย
ข่อยว่ามานั่งที่แล้ว
เอ้า
เอ้า
แย่กันบ่
บ่สินข่อยเปียก เราจน
เออแม่สิจะเปลี่ยนแท้
3 โมงเช้าก็ได้นอน เก็บโต๊ะไปยังดอกแต่ว่าได้เก็บโต๊ะอีก3 โมงเช้า
อันนี้ก็เบิดมื้อได้เนาะ
อันนี้สิได้ไปเลยนี่
บ่ได้เมื่อไงได้สิลอยไปอยู่ได้
นั่นเลย
เอาสิดอยไปอยู่นี่
เรายังไม่ได้มุกไว้อยู่
เราไปเก็บถ้วยบ่นี่ล่ะ
บ่เรา
เราไปเก็บถ้วยเก็บพวงว่า
บ่ได้พรเลย
เรายังไม่ได้พ่น
เอ อ
เรายังไม่ได้หอบเลย
ไทยบ่เอิ้นเราเนาะ
ยังบ่ได้หอบบ่
อันนี้มันอยากตรงไหนเงิน
ไปทวงหอบดิ
นั่นตั้งมันน้ำข่อยดีแท้
เจ้านี่เด้เจ้ากะ
ได้หอบแล้วบ่ถ้าเจ้าก็ได้
ยังบ่ทันได้มีหอบ
ยังบ่ฮะ
ยังบ่มีหอบแล้วข่อยก็จะไปทวงหอบกันแล้วข่อยก็
ไปเฮาไปเอาหอบเฮาแล้วบัดนี้เนาะ
คือมาไว้ได้จ้ะ <laughs> มาหาอันตากพัดลมก่อนบ่
เดี๋ยวห้องใช่ไหม
<laughs> เมื่อแล้วบ่ยา อยากนอนดิ
มาแล้วแม่ของเราได้ต่อยาวเลยว่ะ
แต่มือหลอกเนาะ
แต่เมื่อเรามาต่อบุญอีกเด้
แม่นอยู่บุญเลยเนาะ
แม่น
ดองบุญเพื่อนเพิ่น
เลขบ่
มันบอกเลข
วานนี่นะเนาะเสียดายจ้อย
ยังนะเออเลขนะ
เสียดายเลขนะ
ฟันคิวนะ
เลขกระต่ายนะ
กระต่ายเดี๋ยวจะไปซื้อได้ยังสะ
เพิ่นไปซื้อเด็กนาคเลย
เลขหน้าผ่านเห็นยังคู่ว่าก็ว่านี่ก็ได้ไปซื้อเลขหน้า
เพิ่นว่าพันเห็นยังคู่ได้ยังข่อยว่าเด็กนาค
ออกมื้อนี้ไปจ้ะ
เออ
ข่อย
มื้อนี้
เลขหน้า
เอาชื่อได้
เด็กไทย
บ่
เลยเนาะ
ได้มื้อนี้
ยังเป็นเลขไทยดิ
ยังเป็นเด็กไทยได้มื้อนี้ท่านได้ออก
จัดไปเด้อจ้ะ
ทางแม่ปิดได้มั้ง
ยาคู่กันเด้งหน้าเขาว่าแต่ยาคู่
หน้าก็เป็นนาคได้มั้ง
แท้แม่ขี้เกียจยังพูดไปจัก
เออมันเดืองได้เนาะเดืองคือกันเนาะ
ขี้เกียจไปซื้อ
เก็บเออขี้เข็บมื้อนี้เนี่ยคอยอาบน้ำเราเห็นขี้เข็บในห้องน้ำคอย
ขี้เข็บก็ซื้อ อ่าน
ทีนี้
ก่อนสิมันยังได้
หากคอยนั่นขามันนะ
คนที่ตกว่าซั่นน่ะ
คอยขามันคอยย่านมันคบลูก กับห้องข่อยกับมันบ่มีเตียงเด้มาเฮานอนพื้นแบบเอานั่นย่านมันเข้า
ย่านไหนเนาะ
อ๋อ
เลยแบบ เต็มที่แล้วนะเออ
มันนั่น นั่นบ่
ก็เลยแบบหมู่ว่าอย่าไปคงอย่าไปขามันบ่ได้เลยข่อยขาแล้วเรียบร้อยแล้วมันย่านเลยย่านมันมาครบนะมันอยู่ห้องน้ำอาบน้ำอยู่โอเห็นเป็นคลิป
กิ้งกือได้บ่ว่าขี้เข็บน้อย
ก็เลยคิดว่า คันว่าเห็นในซื้อเลขเนี่ยคันห้ามบ่ขามันช่วงสิทึกนะแต่นี่แม่เชื่อมันจัดการให้แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าถ้าขาดมัน อ๋อ
ย่านได้เฮาย่าน
ขาได้ ขาถือได้
ขา
ถ้าว่า
ของมีพิษเนาะ
ถึกบ่
ไปว่าไรเด้
ของพิษ
ไปว่าไรเด้
ห้องน้ำกับห้องนอนติดกันแถมยังห้องนอนบัด เฮานอนฟูกซื่อนะเฮาบ่ได้นอนเตียงอะย่านมันไต่คน
ไม่ใส่นอนในห้องน้ำเนาะ
ว่ามันอีเป็นหัวเต็มห้องน้ำห้องนอนยังหกเสือก
โอ้ยเจ้าก็ว่าเป็นแท้
โอ้ยขอบังไว้อยู่ดิ
วางไว้อยู่บอกว่ามันติดกันอย่างนี้เจ้าก็เห็นเนาะมันติดกันออกมาห้องน้ำเป็นของนอนค่อย
กับมันหกแน่เนาะ
หกแน่โอ้ยอีเนอะ ตีกันแล้วป้าก็มันนานเลยพี่น้องเอ้ย นั่นแหละก็เลยถึงสิเป็นเลขหน้าใช่ไหมจักแสนเนาะมื้อนี้เนาะ เลขไทยเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ด้วยเด้อตัวเงินเอาบ่ เอาเลขเด็ดเด้อสิฮื้อ ตามแม่เลขเจ้าวานนี่
เอาได้เนาะ กุ้งเป็นเจ้าแม่นะวะ
ใช่หัน
จักเลขยัง
ทะเบียนรถใหม่ยังบ่มีบ่
ฮะ
สิได้ตามนี่
ทะเบียนไม่มีอยู่
แม่เพิ่นเบิ่งกันอยู่น่ะ
จะว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาผ่านเห็นเจ้าเบอร์สองเลย
อันยัง 7374เด้อ
บ่เคยผ่านจักเทื่อ
ไม่ยัง
อ่า
ผ่านเห็นบ่าวจันกับอัน แม่น้องเชอ
โอ้ยเห็นข่อยได้รถเจ้าก็เลยฟัน ข่อยจะบอกแบบว่าข่อยลงคลิปรถน่ะเด้เจ้าก็เบิ่งน่ะเด้
บ่ ตะเก้าก็บ่ ตะเก้าเขาก็เบิ่งอยู่ในเรื่องอันคลิปเจ้ากันเนาะ
เอาเบิ่งก็เบิ่งคลิปธรรมดาวันนี้ก็อาจสิแบบ
ตะเกี่ยวเข่าก็ยังเบิ่งเจ้าอยู่
สั้นบ่เออยันว่า
เออ มันกำลังพันนะว่า
ข่อยคลิปลงคลิปรถไปเมื่อวานนี่ว่ายันเจ้าเอาไปฟันนะเฮ็ดได้
เป็นหยังสิบัดนี้
จังหวะว่าไปซะเนาะ
จ้ะบัดนี้เห็นข่อยเห็นบ่จันใน เลขที่ออกอย่างได้จ้ะบัดนี้เนาะ
จังหวะพัน
หนึ่ง
เรือเลขออกเลขรถจังเนาะ
กัน ออกเลขรถบัด
เลขรถยังบ่ได้ยิงฮอดป้ายฉันยังบอกฉันจักเท่ายิงป้ายใช่
อ่า
เอาเลขอายุบ่
พุ่น อายุว่าหลายเลย เลย30 32เลย
น้ำเล็กรถเลยออกเถื่อ
<laughs>
อย่าน้ำในรถจักรทำรถใหญ่
เนาะ
บอกเถื่อดิ
บางคนกับพ่อเฮายาแล้วสิ
ป้า
ออกได้
ออกนั่นน่ะ
บัดป้ามัน
บัดนี้
เฮา
ออกไหม
ป้ามันออกนั่นน่ะ
ต้องน้ำได้ป่ะ
ป้ายรถเจ้านี่น้ำตัวมันจะออก
ได้
อืม
บ้านเหมือนน้ำเลย
เออแบบนั้นนะ
จนป้าที่มันออกซะ
จะออก
แล้วออกอยู่บ่เคยออกอยู่บ่
รถจักรนะน้ำเลยออกอันตอนน้ำน้ำก็ออกปัดป้าแล้วก็ออก
โดย อ่า
ยังรถอันนี้อีกเหรอ
<laughs>
น้ำลงเบิ้งเอาเหมือนแต่น้ำเราตั้งแต่
เนาะ
มาน้ำตลอด
นี่คือเฮ็ดใส่กันได้เลย โอ้ย แต่ม่วนแท้ทางนั้น <laughs> ทางนี้ทีมงานไปยิง <laughs> ทีมงานผู้ชายพุ่นล่ะ <laughs>
นั่งถ่า นั่งล่างถ่าเลย นั่งล่างถ่าทางนี้นะ
เนาะ
จักเมีย แม่กุ้งมีปิ้งเพิ่นก็กินยังบ่ กินยังได้น้ำส้มน้ำซอยกินได้บ่นุ่นเด้
ถ้าเราไม่ได้กินแล้วนะนะวันรถนะ
บ่
บ่ไม่ได้กินบ่
กะลำได้เนาะ
กินแล้วก็
กินโลดกินโลด
แนะนำเป่า
กินได้ว่าบ่กินหลาย
กินบ่กินได้
กินแบบว่าให้พ่อล้างไขมันออกเลยบ่ว่าดีเลย
อ๋ออันนี้นี่วะ
แม่น
น้ำมันลมนะ
แม่นแต่ว่าเฮาบ่ให้กินถึงแบบว่าแบบกินแบบเปลือกเปลือกนะบ่แม่นแต่ว่ากินแบบจิ้มไปน้ำอย่างซี่นะ
โอ้คันได้กินแล้วมันก็อยากอิ่มแล้วเนาะ มันก็ไม่อยากกินแล้วเปล่า
มันก็อยากเอื้อกๆเลยวะ
เด็กยาว เลยได้บ่อยากหยุดได้เนาะ
กินร่างไขมันแน่มันออกง่ายเอ๊ะร่างจะได้สูตรข่อยเขาบอกไว้เชื่อได้
มาน้ำนี่เดียวไผก็มีแต่เพชรเต็มโตเนาะ แม่น้องโซ่กันน่ะ
เนี่ยนะ
มันรุดออกจากเสื้อข่อย
เต็มโตเจ้าก็มีข่อยก็มีเชื่อข่อยนี่
บ่ยันเสื้อยันเสื้ออาอิน เสื้ออาอินข่อยเพียเพื่อเรา
คนมีเพชรวะ
มีเพชรมีพลอยหลายคน
แต่เจ้าบ่มีบ่เจ้านะ
เต็มกระโต
มีอยู่ในการแม่เพิ่นก็ได้
นี่แต่ใส่เขียนยาวโอ้ยน้อยหนึงไปสั่งมานี่
ยิ้มแย้มยิ้มแย้มอีกดิ
เออยังหยาบหยาบอยู่จนฝนตกลงมาก็ยังมา
จะไปทางไหนเด้ผู้สาวเพิ่นเนาะ
อันนนไปใช่อันนนน่ะ อันนนบ่มานะ
อันนู้นไปน้ำไม่ตู้
อ้าวเนี่ยมีงานเฮ็ดเป็นพิเศษผู้สาว
นี่เมื่อน้ำไม่ตู้
ไปหน้าบ่นะ
ปล่อยเราไปแล้วไม่ตู้
บ่อยู่เฮือนนั่นน่ะ
โอ้สบายดีสิเนาะ
โอ้ยเพิ่นมาตั้งแต่10 โมงพู้เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็
มาพี่เดี๋ยวเมื่อบ่
มาแล้วก็เมื่อน้ำไม่ตู้เลย
ผูกแขนตอนเช้าเลยเนาะ
เช้าแล้วก็เมื่อเลย
เมื่อได้มาจะเอาได้เลย
ตอนเช้านี่ก็คืองานทั่วไปบ่ผูกแขนคือบ้านแบบว่า
แล้วมีดอก
แม่นๆผูกแขนคือบ้านเฮาแบบเราเอา
ผูกแขนสองคนดอกสองพันน่ะ
เออแดดได้บัด
แดดเริ่มออกได้บัด
แดดเจาะอันแดดส่องมาเลย
หายเพื่อนเรา
ปัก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 ไปเด้อเพิ่นหาอยู่เฮือนบ่
หายเพื่อน เป็นช่างยังบ่ได้เบิ่งง่ายดอกนี่นะ
เออแม่น
แต่ว่า
แม่น
บ่เพิ่นกระเป๋าอยู่เด้
บ่
เนาะ
เพิ่นยังบ่มา
อยู่นี่แหละนี่บ่
พากันเว้ากันอยู่นี่ลงกัน
ส้มรถใหม่ก่อนเท่านั้น
สมรสใหม่
เมื่อกันไปเบิ่งรถแล้วก็เบิ่งกันแหละ
เมื่อแล้วบ่เมื่อแล้วบ่ โอ้ยว่าสิพายพอดอยู่
โอ้บ่ได้เกรงใจป้าลงมันจะวิเอิ้นหาหมู่
คือ
มาแล้วมาแล้วยังไงเนาะ
เอาสบายดีเด้อเมื่อป้าเด้อเด้อโดยสบายดีเด้อโดย
โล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 ไปไปโชคดีโดย ไปเพื่อเป็นสิวเดี่ยวทั่วเนาะ
เดี๋ยวใส่
เด้อย่ามาพี่เด้อ ทำสิง่ายนะ
ไว้เพิ่นมึงแน่มึงแน่ เขาจะง่ายไปไว้เพิ่นนี่นะ เอาเงินแม่เงินจะบ่ได้บ่ใช่แม่
เอาจะเติมไม่ค่อยแน่
เดี๋ยวว่ามาเฮือนมันเซิร์ฟนี่ล่ะ
ยินมาแท้แม่ติ
ยินมาเถอะแม่ มาแล้วเจ๊คอยบอกว่าให้เจ้าจับน้ำแข็งใส่เอง
โอ้จะจับไปได้อยู่
เจ้าบ่อนของไฟของ
ปกติโต๊ะนี่มันมีสี่อันนะว่าบ่
เอาจับใส่เอง อันนั้นนึงขอไว้พุ่น
โอ้
มันมองมันแคบมองนี่ขอไว้พุ่น
ที่ให้คอยจำไม่ได้เจ้าก็มีแต่คอยสิโยนใช่
เอาเจ้าโยมใส่นี่นะนี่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  นี่ เจ้าจับเองเจ้าข่อยท่านนั่งมัน
โอเคชนะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ขอจบไปก่อนเด้อเนาะพอกันคลิปหน้ามันนี่กะฮู มาเตียงเบิ่งรถใหม่ของเบาจันทร์เพิ่นเนาะ ให้ลูกชาย ใหม่ป้ายแดงหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มางานแต่งก็ยังบ่ได้เมื่อแวะมาเฮือนน้องเซอ ไปไปแล้วเอาเงินเอ้ยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อป้าลุง